และเดี๋ยววันนี้ทางฝั่งของเสื้อเกราะเห็นบอกจะ tag team กันแล้ว แล้วจะงัดหลักฐานโต้กลับทั้งหมดกับพวกขี้สงสัย
อืม
ซึ่งผมบอกเลยขอให้สงสัย
ครับ
และอย่าให้คุณไอซ์สงสัยเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชน ถามว่าเป็นประโยชน์ยังไงคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะถ้าเรื่องนี้มันไปเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ
อืม
มันต้องมีประสิทธิภาพทหารเขาบอกเขามีงบถูกไหมฮะอันนี้ผมพูดแบบไม่เข้าข้างใคร
ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาควรต้องได้รับความปลอดภัยสูงสุดไม่ใช่เที่ยวให้เอกชนเนี่ยต้องมาเล่บริจาคซึ่งผมก็บริจาคผมพูดอยู่ผมบริจาคให้กันเพราะผมรู้สึกว่าอยากให้ทหารปลอดภัยแล้วก็แน่นอนถ้างบทหารมี
ครับ
200,000 กว่าล้าน
อืม
คำถามคือผู้ใต้บังคับบัญชาทำไมต้องเที่ยวมาบอกกันว่าขอเสื้อเกราะ ซึ่งผมว่าพรรคประชาชนทำถูกเพราะพรรคประชาชนเขาเป็นนักการเมืองเขาต้องเล่นภาพใหญ่ภาพใหญ่ก็คือเฮ้ยงบกองทัพมันไปไหนวะ
อืม
ถูกไหมถึงแม้กองทัพอาจจะบอกเราไม่ขาดก็เข้าใจได้ด้วยความเคารพจริงจากกองทัพ
ใช่ครับ อืม
กองทัพจะกล้าบอกเราว่าขาดถ้าขาดกองทัพก็เละครับนึกออกใช่ไหมคนก็ด่าว่าเอาแล้วงบไปไหนวะนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้เราถึงอยากฟังทั้งหมดมันเป็นประโยชน์กับคนไทยเอาเอกสารใบแรกขึ้นมาลงท้ายวันที่เท่าไหร่นะเอกสารใบแรก
ของเดือนสิงหาคมวันที่ 19 ครับเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือเป็นเอกสารที่คุณกันเคยนำออกมาชี้แจงในวัน
ที่กันเขาถืออะ
ใช่วันที่เขาแถลงข่าว
แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่คนบอกเฮ้ยต้องจับโต๊ะหน่อยเว้ยเพราะเอกสารการซื้อเกราะ
อืม
คำถามก็คืออย่างที่เราเคยอธิบาย
อืม
หน่วยงานรัฐขอจริงๆไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วขอจริงๆทหารก็ขอตำรวจก็ขอถึงแม้บอกว่าพอแต่อันนี้ด้วยความเคารพกองทัพอย่าว่ากันนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมนั่นแหละ
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
ผมอยากให้กองทัพตอบว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมหน่วยย่อยๆเนี่ยก็ถึงต้องขอกันถูกไหมส่วนกันเองเนี่ยแน่นอนแกก็ต้องอธิบายเพราะเดี๋ยวแกโดนตั้งคำถามอีกไอ้เรื่องของการที่แกเนี่ยไปติดต่อซื้อแกอาจจะต้องติดคุกอีก
อืม อืมใช่ครับ อืม อืม
ดันมอบเสื้อเกราะ18มิยอ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะสิงหาเนี่ยมันคือมิยอต้องมาก่อนแต่ทำไมเอกสารเนี่ยมันกลายเป็นสิงหา
อืม อืม
ขอ2จอครับเอกสารเมื่อกี้นี้ 19 สิงหากับโพสต์กัน18มิยอ
อืม นี่
นี่ไออธิบายหน่อย
คือถ้าเกิดเราคิดง่ายๆก่อนหน้านี้เราเคยได้พูดคุยกับเจ้าของบริษัทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเขาจะผลิตเกราะเป็นยุทธภัณฑ์มีกฎหมายรองรับถ้าจะผลิตได้ต้องได้รับเอกสารอนุญาตจากกลาโหมก่อนซึ่งเอกสารขวามือเนี่ยมันระบุเป็นวันที่ 19 สิงหา 68 ออกเอกสารขอสนับสนุนยังไม่ใช่เอกสารที่ไปขอกองทัพเลยนะเป็นเอกสารที่ทางฝั่งหน่วยทหารหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนต้องการอยากได้เสื้อเกราะก็เลยติดต่อมาที่ทางมูลที่กันจอมพลังเอา
นั่นหมายความว่า18มิยอคือมอบก่อนเอาง่ายๆคือมอบก่อนแล้วทำไมเอกสารที่กันถือเนี่ยมันกลายเป็นเดือนหลังถูกไหม
ซ้ายมือคือวันมอบ ก่อนตั้งหลายเดือน เหมือนออกย้อนหลังหรือเปล่า
เขากำลังสงสัยและจะตรวจสอบโทษทีถ้าเรียกว่าเล่นเนี่ยนะฮะหรือก็คือตรวจสอบนั่นแหละไอ้เข้าใจตรงกันถ้าจะเล่นกัน
อืม อืม อืม
เฮ้ย มันมีตุกติกอะไรกันหรือเปล่าวะเฮ้ยตชด.มีตุกติกกันหรือเปล่าออกเอกสารย้อนหลังหรือเปล่าปรากฏว่าพี่กันจอมพลัง
อืม อืม อืม
แกบอกถ้าอยากจะตรวจสอบมาที่ผม
ครับ
แล้วถ้าคิดว่าผมผิด
อืม
ฟ้องผม
อืม
แปลกไหมทำไมวันนี้กันกล้าเรื่องนี้
อืม
ถูกป่ะแต่เรื่องแลมโบกันต้องตอบผมหน่อยนะกันอย่าโกรธผมนะถ้าการมาดูย้อนหลังผมเชื่อว่ากันกับทีมงานกันต้องดูผมย้อนหลังการตอบแลมโบให้ผมหน่อยผมอยากรู้จริงๆผมอุตส่าห์เคลียร์ไปให้เปาะหนึ่งเคลียร์นี่ไม่ใช่ซักฟอกขาวให้กันนะแต่เคลียร์ข้อมูลและส่วนหนึ่งก็คืออ้ำกระเทียมถูกป่ะ
ครับ อืม อืม อืม
ตอนนี้เหลือแต่การว่ากันจริงหรือเปล่ากันซื้อเขา3 ล้านกว่าทั้งที่ลดตลาด8 ล้านเอ๊ะทำไมคนขายกันถูกจังวะถูกไหม
อืม อืมครับ
ล่าสุดเนี่ยกันเขาพูดเลย
อืม
ถ้ามีอะไร ฟ้องผมดิใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ฟ้องผมผมพร้อมรับผิดชอบ
อืม
กำลังจะบอกว่ากันมั่นใจขนาดนี้แสดงว่าแบ็กกันเนี่ย
อืม
พร้อมจะลุยกับพรรคส้มแล้วฟังเสียงกันหน่อยที่กันไลฟ์สดใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับวันนี้คุณกันบอกเลย
ฟังเสียงกันเขาพร้อมลุยแล้วตอนนี้
ปกติอีกจะทุจริตตรงไหนแล้วถ้าจะทุจริตผมเชื่อว่าทำได้ด้วยแต่เราไม่ทำตอนที่เกิดเหตุทุกคนเห็นแล้วครับว่าผมทำอะไรทำงานหนักขนาดไหนมีหลายคนจิตอาสาเยอะแยะมากมายที่ออกมาช่วยผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยเห็นนักการเมืองไปช่วยตอนที่เกิดปัญหาเลยแต่วันนี้พอจบเรื่องมาเล่นผมมาเล่นทหารก็ไม่เป็นไรครับใครอยากช่วยผมท่านไปดูไลฟ์เย็นนี้4 โมงที่ต่อผมปล่อยของหาตังค์เผื่อได้เอาตังค์ไปประกันตัวเองมาทุกคนใครอยากช่วยผมนะไปดูไลฟ์ปล่อยของก็แล้วกันแล้วกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบแล้วก็ใครอยาก
คุณผู้ชมครับคือมุมหนึ่งเนี่ยสิ่งที่การพูดผมว่าถ้าการเขาซื้อถูก ก็น่าสนใจว่า
อืม
มันจะซวยตรงไหนรู้ป่ะอาจจะเป็นข้อมูลลับและการพูดลอยๆถ้าการซื้อได้ถูกเนี่ย คำถามคือสมมติเกาะก่อนหน้านี้นะแล้วเวลต่ำกว่าของกันด้วย
อืม อืม
ถ้าซื้อสมมุติ 34,000 อย่างเงี้ย แต่ถ้าการซื้อแผ่นได้แค่
6,000
6,000 แล้วเวล4คือสูงสุดใช่ไหม
อืม อืม
เวลแบบ 3A อะไรนะ
3บวกบวก 3 plus อืม
3 บวกบวก 3 พลัส แต่ขณะที่ก่อนหน้านี้หน่วยใดหน่วยหนึ่งดันไปซื้อ 34,000 มันจะมีคำถามทันทีคือการซื้อถูกผมว่าดีถูกไหมดีแล้วกันถึงกล้าบอกอ่ะผมทุจริตตรงไหนวะ
อืม อืมครับ อืม
แต่คำถามคือแล้วหน่วยอื่นนะที่ซื้อไป 34,000 หรือ 29,000 ก็คงจะนั่งแบบหนาวๆร้อนๆแล้วว่าอ้าวชิปแล้วนึกออกใช่ไหม
อืม ครับ
กันทำพี่ซะละตอนนี้
อืม
<laughs> ของพี่ตั้งงบไป 35,000นี่ของกัน
อืม
6,000 อย่างเงี้ย
อืม
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมคือกันผมเข้าใจกันเลยนะว่ากันจะพูดอะไรตอนนี้ คือมันจะไปกระทบหมดเลย
อืม
แต่ถ้ากันปรารถนาดีผมว่ากันพูดถูกไหม
อืม
ล่าสุดทนายเดชาบอกเลยว่า <laughs> ทนายเดชาเนี่ยอันนี้ผมบอกผมอยากให้ฟังแกใครจะว่าไงผมว่าเฮ้ยเวลาแกตั้งข้อสังเกตอ่ะผมเชื่อว่าพี่เดชามีข้อมูลแล้วถ้าการแฟร์กันต้องตอบให้หมด
อืม ครับ อืม
ตอนนี้ปัญหามันจะชิ่งไปที่กองทัพหรือชิ่งไปที่หน่วยตำรวจว่าถ้าซื้อเกราะสมัยก่อน
อืม
35,000 หรือ 34,000 คำถามคือทำไมกันซื้อได้ 6,000 ถูกป่ะ
อืม ครับ
พี่เดย์บอกว่าจะผิดอีกแล้ว
พี่เดชาบอกว่า
ผิดอะไรกันมันผิดอะไรอีก
มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐมาคุยให้พี่ฟัง
มาอีกแล้วนี่ฮะแต่อย่าไปว่าแกนะผมบอกจริงคือแต่ก่อนผมก็เอาจริงผมก็เป็นชาวบ้าน
แล้ว ครับ อืม
ผมก็หมั่นไส้แกบางทีแกก็แซะผมอะแกผมก็หมั่นไส้แกแต่บางทีผมก็บอกเว้ยบางทีคนเราเนี่ยนะแต่ผมไม่เคยไปว่าแกนะเพราะผมถือว่าเฮ้ยแกเป็นผู้ใหญ่
อืม ครับ
ผมก็เอาวะมีคนฟ้องมาเนี่ยวันนี้พี่เดชาแซะอีกแล้วพูดเรื่องวัดอีกแล้ว
อ่า อืม
ผมบอกไม่เป็นไรพูดไปเลย
อืม
เพราะผมถือว่าผมมั่นใจในข้อมูลผม
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยแกบอกว่ากันจะโดน
แกบอกว่าเท่าที่แกมีข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่รัฐบอกกับตนเองบอกว่ามันมีเหตุการณ์อยู่ประมาณ2ครั้งที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้มีการส่งเกราะไปสนับสนุนให้กับตชด.ในพื้นที่ชายแดนโดยตชด.ไม่ได้มีการร้องขอหรือทำหนังสือขอสนับสนุนมาก่อนเอาง่ายๆส่งเกราะไปก่อนแสดงมูลนิธิไปซื้อเกราะมาแล้วแล้วส่งไปที่ตชด.ก่อนจะมีเอกสาร
หนึ่ง อ้าวอันนี้เรื่องใหญ่
2ครั้ง
แสดงว่าพี่เดย์ไปได้ข้อมูลลับมาอีกเพราะเมื่อกี้ทีมงานไม่ต้องขึ้นหน้าพี่เดย์ขึ้นเพจเมื่อกี้นี้ที่เห็นเทียบ2วันน่ะ
อืม อืม
ระหว่างมิยอกับสิงหา
ใช่ครับ
มิยอกับสิงหาค้างไว้ก่อน
อืม
คือตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่ามีคำตอบแล้วมีคำตอบแล้วเพราะคนสงสัยว่าเฮ้ยทำเอกสารย้อนหลังกันหรือเปล่าวะเพื่อจะได้บอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วซื้ออย่างถูกต้องแต่พี่เดย์มีข้อมูลใหม่ว่ามันมีเรื่องที่กันเหมือนจะไปซื้อก่อน
ครับ อืม อืม ใช่
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกซื้อมาทั้งหมด2ครั้งที่ไม่มีเอกสารและแกรู้อีกนะบอกว่าไอ้ที่มีเอกสารน่ะก็มีประมาณ4ครั้งด้วยกันซึ่งมูลนิธิกันจอมพลังเขาก็ทำขั้นตอนตามปกตินั่นแหละ
โอ้ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับผมอยากให้ขีดคำว่า4ครั้งเอาไว้เพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูพุทธทอล์กนะครับ
อืม อืม
แสดงว่าพี่เดย์บอกว่ามีเอกสารที่ซื้ออย่างถูกต้องใช่ไหม
อืม ใช่ถูกต้อง
ขอบคุณของกันมาคือ4ครั้ง
อืม
แล้วก็บอกว่าเห็นบอกว่าการทำหนังสือขอบคุณเนี่ยก็คือขอบคุณมูลนิธิแต่อีก2ครั้ง
อืม
ภายหลังทำหนังสือขอสนับสนุนมูลนิธิ
อืมก็คือเขาบอกว่ามันเหมือนว่าไม่แน่ใจนะว่าไม่ยอมทำตอนแรกแล้วมาขอทำภายหลังหรือไม่ซึ่งก็ตรง
หมายความว่า ย้อนหลัง
ที่อาจารย์เจตเขาสงสัยอะตอนแรกอะซึ่งเอกสารตัวนี้เราไม่ได้บอกว่าเป็นครั้งนี้นะแต่คนดันสงสัยเพราะมันมีเอกสารเผยแพร่ออกมาว่าทำย้อนหลังใช่ไหม พี่เดชาไม่ได้บอกว่าไอ้ครั้งเนี้ยที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นครั้งที่ผิดหรือไม่แต่แกบอกแกมีข้อมูลมี 2ครั้ง
ว่า มีย้อนหลัง
ที่ทำย้อนหลัง
โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพราะถ้าบอกว่ามี2ครั้งทำย้อนหลังเนี่ยมีคนดูถามว่าเทปหรือสดสดจ้า
อืม
นี่สดจนแบบไม่เห็นตาเหรอจ้านั่งตาละห้อยแล้วเนี่ยจ้า ตีหนึ่งกว่าแล้วเนี่ยยังไม่นอนเลย
ครับ
นี่ล่าสุดแล้วคนก็ไม่นอนด้วยนะ พี่เดชาบอกว่าถ้าเป็นตามนี้เอาจริงนะ
อืม อืม
แม่พี่เดก็อย่าโกรธผมกันตอนหลังๆนี่เริ่มไม่มีเพื่อนแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ทำไมพี่เดไม่ระบอกเลยวะ
อืม
พี่เดบอกเลยวะว่า ตัวไหน
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่ามีคนส่งข้อมูลให้พี่เดย์แล้วถ้าพี่เดย์เชื่อตามนี้ว่ามีการทำย้อนหลัง
อืม ครับ
คำถามก็คือเสื้อเกราะกับกระสุนจัดเป็นยุทธภัณฑ์ที่ประชาชนทั่วไปไม่สามารถซื้อหรือครอบครองได้หากตรวจสอบพบว่ามูลนิธิกันจอมพลังได้ดำเนินการตามแหล่งข่าวของพี่เดย์นะที่แจ้งมา2ครั้งโดยทำภารการไม่ได้ขอพูดง่ายๆคือสมมติทหารไม่ได้ขอแต่พี่กันน่ะซื้อแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วซื้อเสร็จคือความผิดสำเร็จแล้วนึกออกไหมเอกชนที่ผลิตเกราะกับการคุณขายได้ยังไงเพราะโดยหลักการจะขายเนี่ยมันต้องขอกลาโหมถูกไหมฮะ
อืม อืม ครับถูกต้อง
แต่เหมือนกับอยู่เฮ้ยเหมือนกับเอกชนผลิตให้เข้าใจไหมเอกชนผลิตเกราะปึ้งแล้วส่งให้กันเลย
อืม
แล้วพอส่งให้กันเสร็จก็คือส่งมอบทหารแล้วใบค่อยตามมาที่หลัง
อืม
ก็แสดงว่าถ้าฟังตามนี้คือมันผิดทั้งกันผิดทั้งบริษัทและผิดทั้งคนอนุมัติย้อนหลังก็คือทหารนึกออกใช่ไหมฮะถ้าเป็นตามพี่เดบอกคือโดนหมดทั้งกระบี่เลยนะฮะ
อืม อืม
พี่เดบอกมันมีอย่างนี้จริงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โดยเสื้อเกราะเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะประชาชนไม่สามารถซื้อได้หากตรวจสอบพบว่ากันได้ดำเนินการตามที่แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่รัฐบอก2ครั้งแรกโดยทำการพละการไม่ได้มีการร้องขอสนับสนุนจากตชด.ต้องมีความผิดมาตรา15โทษจำคุกไม่เกิน15ปี โทษทีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี
อืม
อันนี้แสดงว่าออกหมายจับได้เลยนะเพราะถ้าเกิน3ปีขึ้นไปแต่อย่างว่าแหละศาลคงต้องพิจารณาว่าเขามีแหล่งที่อยู่ชัดเจนไหม
ครับ อืม
แต่ส่วนโทษของผู้จ้างวานกับบริษัทที่ผลิตก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานแต่ตอนนี้มีเพียงการต้องตรวจสอบยังไม่แน่ชัดว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใด แหมพูดซะขนาดนี้แล้วมาลงท้ายบอกยังไม่แน่ชัดบอกมี2ครั้งแต่ดันทะลึ่งลงท้ายบอกยังไม่แน่ชัด
ไม่แน่ชัด
นักกฎหมายจริงๆนะฮะนักกฎหมายจริงๆล่าสุดเห็นบอกว่าวันนี้พี่เดย์เนี่ยก็เลยบอกว่าส่วนประเด็นที่น้องไอซ์รัชนกออกมาเปิดโปงเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณกองทัพ
ครับ
200,000 ล้านตัดภาพไปที่ไอซ์หน่อยสิผมมองว่าในส่วนการตรวจสอบมันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเพราะสสเขาต้องตรวจสอบเรื่องงบเขาก็ทำถูกแล้วถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกัน
อืม ครับ อืม
งบกลาโหมเห็นบอกว่าประมาณ 200,000 ล้าน
อืม
มีงบเพียงพอทำถนนซื้อเสื้อเกราะไม่จำเป็นต้องขอบริจาคก็อาจจะทำให้ประชาชนคลางแคงใจไงว่างบทหารหายไปไหนทำไมเราต้องไปพึ่งฮีโร่กันอยากจะเพิ่มเติมในข้อระเบียบกฎหมายต้องชัดเจนราชการเท่านั้นต้องสั่งซื้อเกราะ
อืม อืม
ไม่ใช่กันจอมพลังเป็นคนสั่ง
อืม
แต่พี่เดย์บอกมี2ครั้ง
อืม
แต่ผมก็รอความชัดเจนเนี่ยฮะ สุดท้ายก็คือไม่ชัดใช่ไหมอันนี้ในฟังเสียงพี่เดย์หน่อยสิ
บิ๊กเกียร์เนี่ยเขาลงยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะยังไม่ได้อ่านไม่ได้ทำบุญแต่ว่าแหล่งข่าวที่ผมได้แหล่งข่าวจาก หน่วยงานของรัฐเนี่ยทราบว่ามีการ inbox เข้าไปที่มูลนิธิกันจอมพลังหรือเปล่า FC เหมือนกับว่าอยากให้มูลนิธิเนี่ยไปหาเสื้อเกราะให้ทหารหน่อยคล้ายๆว่าเป็นห่วงทหารชั้นผู้น้อย หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับมูลนิธิก็ไปปรึกษากับทาง ทางอะไรตำรวจเนี่ยนะตระเวนชายแดนเนี่ยมันอยากได้ไหม2 ครั้งแรกเนี่ยมีการไปสั่งมาแล้วก็ไปให้หน่วยงานตำรวจเนี่ย2 ครั้งยังไม่มีหนังสืออนุเคราะห์พอมาครั้งที่3เนี่ยเท่าที่ผมทราบนะ ก็ทางมูลนิธิก็มีการไป อะไร ไปขอให้หน่วยงานทำหนังสืออนุเคราะห์มามีทั้งหมด4 ครั้ง จนถึงครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นหนังสืออนุเคราะห์อาจจะมีครั้งที่3กับครั้งที่4หรือไงประมาณนี้ นะเท่ากับว่า2 ครั้งแรกไม่น่าจะมีหนังสือถ้าข่าวแหล่งข่าวที่ผมได้มานะลองไปตรวจสอบดูเพราะเป็นยุทธภัณฑ์ก็เหมือนกับเป็นอาวุธสงครามเป็น M16 อาก้าอะไรเงี้ยนะครับมันทำไม่ได้ นะที่สำนักงานนี่มีคดีประเภทนี้อยู่หลายเรื่องนะครับพวกค้าอาวุธปืนค้าอาวุธสงครามเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครไป สั่งซื้อสมมติมูลนิธิเนี่ยไปสั่งซื้อ2 ครั้งแรก โดยไม่มีหนังสืออะไรเกี่ยวกับทางตำรวจมาเลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็อาจถูกดำเนินคดีได้นะครับถ้าจำไม่ผิดคืออย่างนี้เดี๋ยวขอเรียนให้ทราบนะคือผมเนี่ยเป็นภาคเอกชนผมไม่ได้อยู่ภาคส้ม นะครับบางคนเอาผมไปรวมกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของพรรคส้มเขา นะครับผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคส้มนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมขออนุญาตเลยผมไม่เคยคุยกับเขา ไม่เกี่ยวกันเลยพรรคส้มก็ทำอะไรนะเรื่องการเมืองส่วนกรณีของคุณรักชนกที่ก็พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยอ๋อเรื่องอมงบ200,000 ล้านอันนี้ผมก็มีข้อมูลของผมจากการเมืองแต่ไม่เกี่ยวกับพรรคส้ม นะครับคือ งบประมาณปี69เนี่ยกลาโหมได้เงินไปได้งบประมาณไป200,000 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นงบอันนี้มันมาก มันก็ต้องเอาไปซื้อเสื้อเกราะไปซื้อยากันยุง นะครับไปทำถนนไปอะไรต่างๆมันไม่จำเป็นต้องไปรับบริจาคนะมันดูแบบดูกระจอกนะ เหมือนงบประมาณประเทศขนาดนี้แค่เขาเคลื่อนพลมาประชิดชายแดนยังไม่เกิดสงครามเลย ยังต้องขนาดต้องรับบริจาคเลย นะคนก็เลยมองว่าเอ้ยจะมีการอมงบไหมงบตั้งเยอะตั้งแยะคุณเอาไปไหนล่ะ นะเพราะเวลาลบเสื้อซื้อเสื้อเกราะเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปใช้บริการฮีโร่กันจอมพลังไปหาเงินหาทองมาทำไมมันดูกระจอกกระจอกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้น
ผมว่าข้อมูลพี่เดย์ก็น่าสนใจ
อืม